มาแล้วค่ะ รูปหล่อ <laughs> ปลาเส้นอะ ยื่น เอา นี่ค่ะ เคลื่อนไหวหน่อยนะคะทุกคน ยังไม่ได้โยนเลย อันนี้ หนึ่ง สอง อยู่ไหนล่ะ อ้าว อยู่ไหนล่ะ อยู่นี่ไง เออ สรุปนะคะ ซื้อปลาให้ก็ไม่เล่นนะคะ คือว่าตาจะเล่าให้ฟังว่าตาน่ะ ไม่เคยซื้อของออนไลน์นะ เพราะว่าตาใช้โทรศัพท์ในการทำงานนะคะ นิยายแต่ละเรื่องนะคะ ก็ใช้เวลาเนาะ แล้วมันก็เต็มง่ายนะคะ ตาก็เลยใช้วิธีว่าให้น้องน่ะ สั่งมาให้นะคะ แล้วปัญหามันก็เกิดกันเหมือนประมาณว่าซื้อของไม่ได้ตรงสเปคอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยซื้อเองนะคะ ลองเข้าไปช้อปปิ้งด้วยตัวเองนะคะ แล้วตาก็ไปซื้ออีปลาตัวเนี้ย เพราะเห็นว่ามันลดราคา ตอนแรกเลยอะตาจะซื้ออันนี้ค่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวตาหยิบให้ดู เดี๋ยวให้มารวยก่อน นี่ค่ะ อยู่ไหนล่ะ อันนี้ค่ะ นี่เนาะ ทีแรกตาอยากได้ตัวนี้นะคะ นะ แล้วปรากฏว่ามันก็ลดราคานั่นแหละค่ะ ด้วยความที่เราไม่รู้เนาะ มันมาจากจีนค่ะ มันก็เลยนานเนาะ ตาสั่งตั้งแต่วันที่ 26 มีนานะคะ แต่ของเพิ่งมาเมื่อวานนะ ก็คือตาอยากได้ตัวนี้นะคะ มันเป็นที่เช็ดทำความสะอาด หู หน้าตาอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ก็จำราคาไม่ได้แล้วค่ะ มันนานจัดนะคะ ก็ลองใช้แล้วก็ดีนะคะ แต่มันเล็ก มันเล็กนะคะ แล้วก็พอเข้าไปดูในร้านเขาเนี่ย ปรากฏว่าก็มีของหลายอย่างลดราคานะคะ ตาก็เลยได้อันนี้มา นี่นะคะ อันนี้จำได้ว่า30มัน50กว่าบาทน่ะแล้วลดเหลือ35บาทนะคะ ตาถ่ายรูปไว้ด้วยนะเดี๋ยว <laughs> เอารูปไว้ให้ดู นะคะ แล้วก็มีขนมค่ะ มีขนมอันนี้แล้วก็มีปลาเนาะ ขนมอันนี้เป็นคุกกี้นะคะ เป็น snack นะ อยู่ข้างล่างหนึ่งกล่องอันนี้ยังไม่ได้เปิดนะ ตาเอาไว้เวลาเล่นกับเขาข้างล่างนะคะนะเขาจะได้ไม่เหงา นะคะ เดี๋ยวให้เปอร์เซ็นต์มารวยก่อน <laughs> นกเอี้ยงทะเลาะกันค่ะ เมื่อวานก็ทะเลาะกันเงี้ยมารวยไม่ยอมนอนเลยเนาะ แล้วก็ตาไปเห็นขนมนะคะเขาก็บอกว่าขนม ตาก็ไม่รู้ว่าอะไรนะคะ นี่นะคะ เป็นภาษาจีนทั้งหมดเลยเนาะ ปกติ ไปโฟกัสมารวย แต่พอเห็นนี่นะคะ เห็นไหมคะ นี่ ให้ดูนะคะ นี่มารวยชอบมากนะคะ เป็นนกนะคะทุกคน เป็นไก่ค่ะเป็นไก่ เป็นลูกเจี๊ยบนะคะ ทั้งตัวเลยแหละ เนี่ย เห็นไหมคะมีขาด้วย ตาจำไม่ได้ว่า10กว่าบาทหรือ20กว่าบาทนะคะ เนี่ยแพ็คมาไม่ดีด้วย ดูเห็นปะ เนี่ย อันเนี้ย แต่ว่าตัวเมื่อเช้าไม่เป็นงี้นะ เหมือนมัน ไออันเนี้ยมันไม่เข้าไปอยู่ข้างใน นะคะแต่มันมิดชิดดีนะคะ นะเมื่อเช้าแกะให้มารวยกินค่ะ แค่ฉีกตรงนี้นะคะ เนี่ยแค่ตาฉีกมีรอยฉีก มารวยแบบวิ่งหา หยิบกล้องถ่ายไม่ทันนะคะ ดูตัวอื่นตาซื้อมา4ตัว นะคะ ตัวนี้แพ็คดี นะคะแต่เห็นเป็นตัวชัดเลยค่ะ อุ้ยเป็นอะไรที่ตาตกใจมากเลยนะตอนแรก ตาตกใจมากเลยนะพอเห็น ตายแล้ว แมวฉัน กินอะไรเข้าไปเนี่ย นะคะ แต่กลายเป็นว่าเขาชอบนะคะ แต่ว่าอันนี้นะ เมื่อวานตาลองให้ไป ตอนแรกมารวยไม่กินนะคะ แต่ตอนหลังมาก็ลองให้เขาชิมดู เขาก็กินนะคะ กินไปประมาณ 4-5 เม็ดเนาะ แล้ววันนี้ก็ถ่ายปกตินะคะ ก็แสดงว่ามารวยไม่ได้เป็นอะไรนะคะ ยังอยู่ดีนะคะ แต่หนักใจอันนี้ละเนี่ย เหลือแค่3ตัวเพราะว่ามารวยกินไปเมื่อตอนเช้า1ตัวนะคะ มารวยชอบมากค่ะ ตอนแรกกินอยู่ตรงนี้ นะคะ ขอโทษที่เห็นเท้านะคะ ตอนแรกตาลองเปิดซองนะคะ แล้วมารวยแบบคาบหนีเอาไปกินตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวมีวิดีโอให้ดูประมาณ1 นาทีก็ลองดูนะ แล้วแบบ เฮ้ย คือแบบ แล้วราคาถูกด้วยเรื่องของเรื่องอะตอนที่ซื้อมามันลดราคาอีกนะคะ คือตาก็โง่ไงคะ ไม่เคยซื้อเนาะ เพิ่งรู้ว่ามาจากจีนนะคะ นะ แต่แพ็คดีนะคะ แพ็คไม่ได้แย่นะคะ แต่มันตกใจตรงไก่นี่แหละ ก็ปลานี่วืดไปหนึ่งแล้วนะคะ พอไม่เล่นนะ มีคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า มันไม่ขยับค่ะ เขาก็เลยไม่เล่น อันนี้ตาไม่อยากให้กินเยอะแล้วนะ วันนี้กินเยอะมาก นะคะ ทั้งไก่ฉีกแล้วก็ตับนะ แล้วก็เมื่อกี้ไก่ตัวหนึ่งนะคะ ไก่นั้นตาให้กินตั้งแต่ตี 5เนาะ แล้วก็ มีคุกกี้ค่ะ คุกกี้อีก10 กว่าชิ้นเนาะ ชิ้นเล็กๆค่ะ ชิ้นนิดเดียวนะ นี่ นะ แล้วก็หญ้าค่ะ เนาะ ก็พยายามให้เยอะ แล้วก็มีปลาเส้นเมื่อกี้เนี่ยแหละ10 กว่าเส้นนะคะ เป็นก้อนดีค่ะ ไม่ได้เหลวอะไรเนาะ ก็ น่ารัก โอ้ยอย่ากัดได้ไหม มันเจ็บ นะ เดี๋ยวตาให้ดูวิดีโอที่เขากินไก่เนาะ เขาแทะแบบกรุบกรุบกรุบอร่อยมากนะคะ เดี๋ยวตาให้ดูเนาะ คลิปนี้ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามรับชมมารวยเนาะ ขอจับตูดหน่อยนะ <laughs> ขอจับตูดหน่อยนะ มันก็ทำสะอาดดีนะล่ะ แต่ว่ามันหยุ่ยไปหน่อยนึง โอเคค่ะ บ๊ายบายนะคะ ขอขยำตูดมารวยต่ออีกนิด ท่าทางจะชอบอ่ะพี่ เมื่อกี้มันกินยุงนี้ ตายเนี่ยมีเศษสิ นี่ คาบมานี่ นั่น ชอบด้วยชอบมากด้วย โอ้ รวยเอ้ย